สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องขา พี่น้องขา มาอีกแล้ว ยายดอกชาแนล เสียงแจ้วแจ้วแบบนี้ล่ะ ดังกังวานดีให้คนมักอ้างค่ะ คนมักอ้าง มาแล้ว มื้อนี้มาอ้างหยังบ่ ซาซิมิปลาหมึก อันปลาแซลมอน แล้วก็ผักโขมต้ม จิ้มกับมายองเนส แล้วก็น้ำซุป ยายดอกรอดแล้ว มื้อนี้รอดอีกมื้อหนึ่งค่ะ <laughs> นี่แหละ ของพ่อใหญ่แล้ว แล้วก็รอดแล้วจ้า รอดแล้ว ของเจ้าของกินหยังก็ได้ มีอยู่ลาบขมยังแต่มื้อวานนี่ลาบขม สิกินลาบขมมะละก่อน ลาบขมมื้อวานนี่ มันยังอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ กินบ่เบิด <laughs> เว้าบ่อยากอาย เสียดายค่ะ โอเคค่ะ อ้างส่ำนี้ล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเป็นกำลังใจให้เด้อ บ้านหลังน้อยๆ น้อยๆ เด้อ ยายดอกก็สิไปเป็นกำลังใจบ้านน้อยบ้านใหญ่ไปเบิด เมียน้อยเมียหลวงไปเบิดค่ะ โอเคเนาะค่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะ I love you สนะ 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 พานะ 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 จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณอีกแล้ว จบค่ะ